พี่น้องชาวภูเก็ตครับ กระผมนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต มีเรื่องต้องขอ ความร่วมมือขอรบกวนพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันนี้เรายังมีจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อ อยู่ในระดับที่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ซึ่งถ้าเป็นไปเช่นนี้เรื่อยก็จะกระทบกับแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดของเรา สาเหตุที่ตัวเลขยังอยู่ในระดับทรงๆอยู่เนื่องจากว่ายังมีพี่น้องเราบางส่วนไป ไม่ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางราชการกำหนด ทั้งในเรื่องของการจัดไปร่วมกลุ่มปาร์ตี้สังสรรค์ เล่นการพนันหรือตั้งวงดื่มสุรา ซึ่งถือว่ามาตรการเหล่านี้ เป็นมาตรการที่จังหวัดได้ห้ามไปแล้ว จึงขอความร่วมมือว่า ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามมาตรการที่จังหวัดกำหนด ในโอกาสนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้รีบลงทะเบียนเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้วางแผนในการจัดคิวให้ท่านมาฉีด เราจำเป็นจะต้องเร่งการฉีดวัคซีน ให้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดซึ่งจะเป็นหนทางในการที่ทำให้เราสามารถ เปิดรับนักท่องเที่ยวได้เร็วขึ้นขอบคุณมากครับ